คุณรู้จัก Glico ไหม ป๊อกกี้ เพรส หรือบิสโก้ ขนมญี่ปุ่นที่อยู่คู่โลกมานาน แต่เคยสงสัยไหมคะว่าใครเป็นผู้สร้างอาณาจักรขนมเหล่านี้ นี่คือเรื่องราวของ Ri-ichi Ezaki ชายผู้เปลี่ยนขนมให้กลายเป็นพลังงาน และชายผู้เปลี่ยนขนมให้กลายเป็นธุรกิจระดับโลก
Welcome to Full Plan. This is The Work Life and Finance. เรื่องเงิน เรื่องงาน balance ไปด้วยกัน
เขาคือใคร Who is he? ถ้าพูดถึงขนมญี่ปุ่นนะคะ ที่ครองใจคนทั่วโลกค่ะ Glico เนี่ยต้องติดอันดับแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นป๊อกกี้ เพลส คาปิโก หรือบิสโก้ค่ะ แต่คุณเคยสงสัยไหมคะว่าใครคือผู้สร้างอาณาจักรขนมเหล่านี้ขึ้นมา Ri-ichi Ezaki คือชายผู้อยู่เบื้องหลังของแบรนด์ Glico ทั้งหมดค่ะ เขาไม่ใช่แค่นักธุรกิจทั่วไป แต่เขาคือนักคิด นักพัฒนา และนักปฏิวัติวงการขนมญี่ปุ่น เขาเกิดแล้วก็เติบโตในครอบครัวที่ผลิตยาค่ะ แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลเลยนั่นก็คือน้ำต้มหอยนางรมค่ะ ฟังดูไม่น่าเกี่ยวข้องกันเลยใช่ไหมคะ แต่นี่แหละค่ะคือจุดเริ่มต้นของ Glico วันหนึ่งขณะที่เขาไปเยี่ยมลูกชายที่กำลังป่วยหนักค่ะ หมอให้ลูกชายเขากินสิ่งหนึ่งนะคะ นั่นก็คืออาหารบำรุง เขาสังเกตว่าสิ่งนี้ได้มาจากการต้มน้ำของหอยนางรมค่ะ ที่อุดมไปด้วยไกลโคเจนนะคะ สิ่งนี้จะช่วยเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายได้ เขาก็เกิดไอเดียขึ้นมาทันทีค่ะว่า ถ้าเขานำสิ่งนี้มาอยู่ในขนมที่ทำให้เด็กๆได้ทานเนี่ย ก็จะได้รับสารอาหารจากขนมเช่นเดียวกันและนี่คือจุดสำคัญค่ะที่ทำให้เขาเริ่มต้นทดลองขนมนะคะ ที่มีไกลโคเจนจากหอยนางรมผสมอยู่ค่ะ แล้วก็เป็นส่วนผสมหลัก ซึ่งนำไปตั้งชื่อบริษัทว่าไกลโคหรือว่า Glico นะคะ จากไกลโคเจนค่ะ ซึ่งก็นำไปสู่การตั้งชื่อบริษัทที่ชื่อว่าไกลโค หรือย่อมาจากไกลโคเจนนั่นเอง แต่เราเรียกกันติดปากว่า Glico ค่ะ นอกจากจะคิดค้นขนมใหม่ๆแล้วนะคะ เขายังเข้าใจการตลาดเป็นอย่างดีนะคะ โลโก้นักวิ่งยกแขนดีใจบนกล่อง Glico เนี่ยแหละค่ะ กลายเป็นสัญลักษณ์ของบริษัท แล้วก็กำลังสะท้อนแนวคิดที่ว่าขนมของ Glico ให้พลังงานเพียงพอต่อการวิ่ง 300 เมตร Ri-ichi Ezaki ไม่ใช่เพียงแค่ผู้ก่อตั้ง Glico นะคะ รวมมาถึงการสร้างวัฒนธรรมให้ขนมญี่ปุ่น ซึ่งกลายเป็นมรดกตกทอดที่ยังถูกส่งต่อมาถึงทุกวันนี้ เขามาจากไหน Background and Early Life Ri-ichi Ezaki ค่ะ เกิดเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 1882 ที่เมืองซากะบนเกาะคิวชูประเทศญี่ปุ่นค่ะ เขาเติบโตมาในครอบครัวที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับยานะคะ พ่อของเขาเนี่ยเป็นเจ้าของโรงงานผลิตยาแบบโบราณ ซึ่งในยุคนั้นอุตสาหกรรมยาในญี่ปุ่นค่ะ เป็นการผสมผสานระหว่างความรู้ดั้งเดิมของญี่ปุ่น กับแนวคิดทางการแพทย์แบบตะวันตกค่ะ ตั้งแต่เด็กนะคะ เขาก็ถูกปลูกฝังให้เข้าใจเรื่องของการดูแลสุขภาพเป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็ใช้สมุนไพรนะคะในการรักษาโรค แต่ด้วยครอบครัวของเขาเนี่ยที่ค้าขายยาค่ะ เขามักจะเห็นพ่อของเขาเนี่ยทดลองส่วนผสมต่างๆ แล้วก็พูดคุยกับชาวบ้านเกี่ยวกับอาการป่วยนะคะ ซึ่งนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมเราต้องรอให้ป่วยก่อนถึงจะรักษา และถ้าเราสามารถป้องกันโรคได้ล่ะ นั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาเริ่มตระหนักว่าทำไมเราต้องรอให้ป่วยก่อนแล้วค่อยรักษา และถ้าเราสามารถป้องกันโรคก่อนที่จะเกิดได้ล่ะ เมืองซากะในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ค่ะ เป็นศูนย์กลางของพ่อค้า นักอุตสาหกรรมค่ะ แล้วก็นักคิดหัวก้าวหน้านะคะ หลังจากที่ได้รับอิทธิพลกับการเปิดประเทศของญี่ปุ่นในยุคเมจิหรือว่าเมจิ Restoration เนี่ย หลังจากที่ญี่ปุ่นเลิกนโยบายปิดประเทศค่ะ แล้วก็เริ่มรับเอาเทคโนโลยีแบบตะวันตกเข้ามานะคะ ส่งผลให้เมืองนี้ค่ะ กลายเป็นแหล่งรวมของกลุ่มคนที่ต้องการพัฒนาอุตสาหกรรม แล้วก็มีรูปแบบของความสมัยใหม่ของญี่ปุ่นเข้ามาเพิ่มมากขึ้นค่ะ Ri-ichi Ezaki เขาเติบโตมาพร้อมกับกระแสของการเปลี่ยนแปลงนะคะ เขาได้รับการศึกษาแบบระดับมาตรฐานใหม่ที่ญี่ปุ่นพยายามปรับให้เป็นสากลค่ะ ช่วงวัยรุ่นเนี่ยเขาเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ การค้าขาย การบริหารธุรกิจค่ะ แต่สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างจากเด็กในรุ่นเดียวกันนั่นก็คือแนวคิดที่ว่าอาหารสามารถเป็นยาที่ดีที่สุดได้ ในขณะที่คนส่วนใหญ่นะคะ มองว่าอาหารเนี่ยเป็นเพียงแค่ปัจจัยพื้นฐานที่ในการดำรงชีวิตประจำวันค่ะ เขาสนใจในแนวคิดที่ว่าสารอาหารสามารถใช้ฟื้นฟูร่างกายได้โดยไม่ต้องใช้ยา Ri-ichi Ezaki ค่ะไม่ใช่ชายหนุ่มที่สืบทอดธุรกิจของครอบครัวนะคะ แต่เขาเป็นนักคิดนักทดลองค่ะ แล้วก็เป็นคนที่มองเห็นศักยภาพของสิ่งเล็กๆที่คนอื่นมองข้ามค่ะ ด้วยแนวคิดที่ว่าขนมไม่ได้มีไว้แค่ให้ความสุข แต่ต้องให้พลังงานและสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย รายได้ของเขา Income and Financial Growth ยอดขายในปีแรกยังถือว่าเป็นไปได้นะคะ แต่ถือว่ายังไม่ทะลุเป้าค่ะ จนกระทั่งเขาตัดสินใจใช้กลยุทธ์แจกของเล่นแถมไปกับขนม ซึ่งเป็นแนวคิดที่ล้ำสมัยมากในยุคนั้นนะคะ ผลลัพธ์ก็คือยอดขายพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ จากหลักหมื่นเป็นหลักแสนกล่องต่อเดือน ปี 1925 ค่ะ รายได้ของบริษัทแตะระดับ 1 ล้านเยน ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมากในช่วงเวลานั้นนะคะ Glico เนี่ยก็กลายเป็นขนมที่เด็กๆญี่ปุ่นรู้จักกันทั่วประเทศ ปี 1930 ค่ะ Glico ขยายผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้นจากแค่คาราเมลนะคะ ไปสู่ขนมขบเคี้ยวรูปแบบใหม่อย่างบิสโก้ ซึ่งเป็นบิสกิตเสริมอาหารที่มุ่งเป้าไปที่เด็กๆที่ขาดแคลนโภชนาการค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ทำเงินให้กับบริษัทอย่างมหาศาล โดยเฉพาะช่วงที่ญี่ปุ่นกำลังเผชิญสภาวะเศรษฐกิจถดถอยเมื่อเข้าสู่ยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 ค่ะ อุตสาหกรรมญี่ปุ่นเริ่มฟื้นตัวนะคะ Glico เนี่ยก็กลายเป็นแบรนด์ที่คนจดจำได้ แล้วก็เริ่มวางจำหน่ายในซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ รายได้ของบริษัทในปี 1950 นะคะ เติบโตแบบก้าวกระโดดค่ะ โดยเฉพาะเมื่อเปิดตัวเพรสนะคะ ขนมแท่งแบบกรุบกรอบที่ได้รับแรงบันดาลใจจากขนมเพรสเซลของเยอรมัน ก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าปี 1966 ค่ะ Glico ค่ะสร้างกระแสครั้งใหญ่เมื่อเปิดตัวป๊อกกี้ ขนมแท่งเคลือบช็อกโกแลตภายหลังนะคะ กลายเป็นสินค้าส่งออกระดับโลกค่ะ ในปีแรกของการเปิดตัวป๊อกกี้ค่ะทำยอดขายสูงถึง 30 ล้านกล่องภายในปีเดียวทำให้รายได้ของบริษัทค่ะเกิน 10,000 ล้านเยนเป็นครั้งแรก เข้าสู่ปี 1970 ค่ะ Glico บุกตลาดต่างประเทศนะคะ เขาได้ส่งออกไปยังฮ่องกง ไต้หวัน แล้วก็ไทยค่ะ ซึ่งเป็นตลาดใหญ่ในเอเชียนะคะ นอกจากนี้บริษัทยังขยายฐานการผลิตไปยังเกาหลีใต้แล้วก็ยุโรปอีกด้วย ทำให้รายได้เนี่ยพุ่งสูงขึ้นมากกว่าเท่าตัว ปี 1980 ค่ะ Glico สร้างยอดขายในตลาดระดับโลกนะคะ แตะ 100,000 ล้านเยนค่ะ โดยมีป๊อกกี้เป็นสินค้าหลักที่ทำรายได้สูงสุดของบริษัทเลยค่ะ และยังขยายลายสินค้าเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Calpico อัลมอนด์ช็อกโกแลต แล้วก็ Giant Pocky ค่ะ ซึ่งเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่หลากหลายขึ้น ปี 1990 ถึงปี 2000 ค่ะ Glico บุกตลาดอเมริกาแล้วก็ยุโรปแบบเต็มตัวนะคะ โดยป๊อกกี้ค่ะ ถูกปรับสูตรให้เข้ากับความนิยมของชาวตะวันตกค่ะ รวมถึงการออกแบบ packaging ใหม่เพื่อให้ดูเป็นขนมระดับพรีเมียม การขยายตัวครั้งนี้ค่ะทำให้บริษัททำรายได้ทะลุ 300,000 ล้านเยนค่ะ ภายในปี 2005 ปัจจุบัน Ezaki Glico Company Limited ค่ะ มีรายได้เฉลี่ยต่อปีมากกว่า 400,000 ล้านเยน หรือประมาณ 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ และยังคงเป็นในแบรนด์ขนมที่แข็งแกร่งที่สุดในญี่ปุ่นนะคะ และก็แบรนด์ระดับโลกด้วย โดยมีเครือข่ายการผลิตจำหน่ายกว่า 30 ประเทศทั่วโลก แม้ว่า Ri-ichi Ezaki จะจากไปแล้วนะคะ แต่โมเดลธุรกิจก็ยังทำเงินให้ Glico อย่างมหาศาลค่ะ และก็ยังเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าขนมที่เป็นมากกว่าขนม สามารถสร้างอาณาจักรมากกว่าแสนล้านเยนได้จริง การบริหารการเงินของ Ri-ichi Ezaki เขาลงทุนกับวัตถุดิบที่มีคุณภาพสูงแม้ต้นทุนจะแพงกว่า ในขณะที่บริษัทอื่นค่ะพยายามลดต้นทุนเพื่อที่จะทำกำไรได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้วัตถุดิบที่ราคาถูกลงค่ะ ริอิชินะคะเขาเลือกแนวทางตรงกันข้ามค่ะ เขายอมจ่ายแพงกว่าเพื่อให้มั่นใจว่าขนมของเขาเนี่ยค่ะจะมีคุณภาพที่ดีที่สุด เขานำไกลโคเจนจากหอยนางรมนะคะ ซึ่งมีคุณค่าทางโภชนาการสูงค่ะ มาเป็นส่วนผสมสำคัญหลักใน Glico คาราเมล โดยใช้วิธีสกัดที่พิเศษเพื่อคงคุณค่าโภชนาการทางสารอาหารค่ะ แม้ว่ากระบวนการนี้จะใช้ต้นทุนที่สูงกว่าปกตินะคะ แต่เขากลับมองว่าคุณภาพที่ดีกับผลิตภัณฑ์ของเขาต้องมาก่อนกำไรระยะสั้น เขาบริหารการเงินค่ะ โดยให้ความสำคัญกับการทำ R&D หรือว่าการวิจัยแล้วก็พัฒนาค่ะ เขาทุ่มเงินจำนวนมากเลยนะคะ ให้กับแผนกวิจัยและพัฒนาเพื่อคิดค้นสูตรขนมค่ะ ให้มีทั้งรสชาติแล้วก็คุณประโยชน์ค่ะ ในปี 1930 นะคะ เขาเปิดห้องทดลองของ Glico ขึ้นมาโดยเฉพาะ แล้วก็มีการทดลองส่วนผสมใหม่ๆค่ะ หาสูตรที่ดีที่สุดสำหรับผลิตภัณฑ์ทุกตัวนะคะ ทีมของเขาเนี่ยทดลองหลายร้อยครั้งมากๆ กว่าจะได้ป๊อกกี้ที่เหมาะสมที่สุด ในเรื่องของรสชาติความกรอบ แล้วก็ปริมาณของช็อกโกแลตที่เคลือบได้อย่างพอดีสร้างมูลค่าเพิ่มให้สินค้าและแพ็กเกจผ่านของแถม แทนที่จะลดต้นทุนเพื่อให้ราคาขายถูกลงนะคะ ริอิชิเนี่ยเขากระตุ้นการซื้อมากขึ้นโดยการเพิ่มมูลค่าให้กับขนมของเขาค่ะ เขาก็คิดไอเดียเล็กๆออกมานะคะ ก็คือการแถมของเล่นค่ะในกล่อง Glico คาราเมลทำให้เด็กๆเนี่ยอยากจะมาซื้อซ้ำค่ะ แล้วก็ทำให้แบรนด์ของเขาแตกต่างจากขนมแบรนด์อื่นที่ไม่มีของแถมค่ะ เทคนิคนี้ช่วยกระตุ้นยอดขายโดยไม่ต้องลดคุณภาพ ลงทุนในโฆษณาแล้วก็การตลาดค่ะ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ของแบรนด์ ตั้งแต่ยุคแรกๆนะคะ ริอิจิค่ะใช้งบประมาณจำนวนมากในการสร้างแบรนด์ Glico ให้เป็นที่รู้จักนะคะ เขาคิดไอเดีย Glico Running Man ออกมาค่ะ เป็นนักวิ่งที่ยกแขนดีใจบนกล่องขนม Glico คาราเมลค่ะ ซึ่งกลายเป็นโลโก้ที่จดจำได้ง่ายนะคะ แล้วก็ส่งเสริมแนวคิดว่าขนมของ Glico ให้ปริมาณพลังงานเพียงพอต่อการวิ่ง 300 เมตร จุดเปลี่ยนที่ทำให้ Ri-ichi Ezaki ประสบความสำเร็จ ค้นพบคุณค่าของไกลโคเจนจากหอยนางรม จุดเริ่มต้นของ Glico นะคะ มาจากการที่เขาค้นพบว่าไกลโคเจนจากหอยนางรมค่ะ อุดมไปด้วยคุณค่าแล้วก็ประโยชน์มากมายนะคะ ที่สำคัญให้พลังงานแก่ร่างกายค่ะ เขาจึงคิดค้นวิธีนำสารอาหารมาใส่ในขนมนะคะ เพื่อให้เด็กๆค่ะ ได้รับประโยชน์จากของกินที่อร่อยขึ้น สร้างนวัตกรรมขนมแท่งป๊อกกี้ ปี 1966 นะคะ เขาผลิตสินค้าที่ชื่อว่าป๊อกกี้นะคะ เป็นขนมแท่งเคลือบช็อกโกแลต แต่สามารถหยิบจับมาทานได้โดยทำให้มือไม่เปื้อน ซึ่งกลายเป็นสินค้าระดับโลกนะคะ แล้วก็เป็นหัวใจหลักของธุรกิจค่ะ ที่ Glico คิดค้นขึ้นมา และยังสำเร็จมาจนถึงปัจจุบัน ขยายตลาดจากญี่ปุ่นสู่ต่างประเทศ จากการครองตลาดญี่ปุ่นนะคะ เขาค่อยๆ ขยายฐานตลาดสินค้าออกไปยังฮ่องกง ไต้หวัน แล้วก็ไทยค่ะ ก่อนจะบุกสหรัฐแล้วก็ยุโรปค่ะ ทำให้ Glico กลายเป็นแบรนด์ขนมระดับโลกที่ขยายไปมากกว่า 30 ประเทศ ลงทุนในเทคโนโลยีที่เพิ่มคุณค่าและลดต้นทุน เขาลงทุนในเครื่องจักรและระบบการผลิตที่ทันสมัยเพื่อให้ขนมทุกชิ้นนะคะ มีคุณภาพที่สม่ำเสมอกันค่ะ และสามารถผลิตในปริมาณมากแต่ยังคงมาตรฐานสูงสุด ปรับสูตรขนมให้เข้ากับยุคสมัย เมื่อกระแสสุขภาพเริ่มมาแรงนะคะ เขาปรับสูตรขนมค่ะ อย่างเช่นการลดปริมาณน้ำตาล เพิ่มสารอาหาร แล้วก็ใช้วัตถุดิบที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพค่ะ ทำให้ Glico ยังคงเป็นที่นิยมในทุกยุคทุกสมัย สร้างมรดกธุรกิจอย่างยั่งยืน แม้ว่า Ri-ichi Ezaki จะจากไปแล้วนะคะ แต่ว่าระบบที่เขาสร้างเนี่ยยังทำให้ Glico เติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะ ปัจจุบันบริษัทเนี่ยมีรายได้มากกว่า 4 แสนล้านเยน และยังเป็นหนึ่งในแบรนด์ขนมที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก แรงบันดาลใจที่สามารถนำไปใช้ได้ Key Takeaway and Call to Action มองเห็นโอกาสในสิ่งเล็กๆ Ri-ichi Ezaki นะคะ เปลี่ยนหอยนางรมให้กลายเป็นแรงบันดาลใจในการสร้าง Glico ค่ะ เพราะว่าเขาเห็นคุณค่าในสิ่งที่คนอื่นมองข้าม ขนมไม่ใช่แค่ของกินเล่น เขาสร้างแนวคิดขนมที่ให้พลังงานนะคะ แล้วก็พิสูจน์ว่าสินค้าไหนๆก็สามารถเปลี่ยนโอกาสเป็นธุรกิจระดับโลกได้ถ้าคุณใส่ไอเดียที่ใช่ลงไป คุณภาพต้องมาก่อนกำไรระยะสั้น แม้ต้องใช้วัตถุดิบที่ราคาแพงหรือว่าเทคนิคที่ซับซ้อนนะคะ แต่เขาเลือกรักษามาตรฐานค่ะ จนทำให้ Glico กลายเป็นแบรนด์ที่มีคนมาไว้ใจมากกว่า100ปี จนทำให้ Glico กลายเป็นแบรนด์ที่คนไว้ใจมากกว่า100ปี การตลาดต้องมีเรื่องราว ภาพของ Glico Running Man ไม่ได้เป็นเรื่องของคนที่อยู่บนกล่องขนมนะคะ แต่เป็นสัญลักษณ์ของพลังค่ะ ที่ทำให้แบรนด์แตกต่างจากคู่แข่ง คิดไกลกว่าแค่ตลาดท้องถิ่น เขาไม่ได้หยุดแค่ตลาดญี่ปุ่นนะคะ แต่เขาเชื่อว่า Glico เนี่ยไปไกลได้ทั่วโลกค่ะ เขาเชื่อว่าขนมของเขาสามารถเข้าถึงทุกคนได้ และสุดท้ายถ้าคุณมีความฝัน ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ อย่าหยุดคิด ฝันให้สุดและลงมือทำให้สุด เพราะบางทีคนสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่อาจเป็นคุณก็ได้ จากขนมคาราเมลเล็กๆ สู่ป๊อกกี้ที่ขยายไปสู่ทั่วทุกมุมโลก Ri-ichi Ezaki อาจไม่อยู่แล้ว แต่สิ่งที่เขาสร้างยังคงอยู่ และยังคงเติมพลังให้คนทั่วโลกที่ทำให้ขนมเป็นมากกว่าขนม และทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากหอยนางรมเพียงตัวเดียว